หนูเลย
แม่เตือนใจนี่แม่เตือนใจอยู่นี่
ทางโน้น
เร็วๆที่ป้าเขารอนานแล้วมึงจะอืดอาดอืดอาดอยู่เนี่ย
ลากไปจีไป
โถเมตตาก็ช่วยเขาหน่อยเถอะ
พี่ช่วยหน่อย
พี่ลากเขาหน่อยดิ
เขาจะได้รางวัลไปรักษาแผล
อ๋อแม่บอกให้อุ้มไปพี่ขวดช่วยกันอุ้มหน่อย
เมตตาก็ช่วยเขาหน่อย ขอบคุณลูกขวดลูกวอนนะอ๋อ
โอ้
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย
ยแบก
โถ่เอ้ย
ไปอีกรอบหนึ่งเอ้ย
ทางโน้นเรามาทำไมเล่าไปทางโน้นเขาให้รางวัลทางโน้นหมดเลยหมดเลยพองหมดแล้ว
กูถามจริงๆไอ้ขวดไอ้วอน
ครับ
ไอ้สัตว์กูของเล่นพวกมึงเหรอ
ดีกว่าเล่นรถบังคับอีก
เออสนุกดีว่ะเอาอีกรอบไหมเอาอีกรอบไหม
เอาวะ
พอเอารอบเดียว เฮ้ยวอนประคองไปสิ เฮีย เวรกรรมเมียกูจะรู้ไหม กูน่ะลำบากลำบน
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่ครับ
กราบขอบคุณคุณแม่นะครับ
มาแล้ว
พรเทพพรเทพรางวัล
ที่เมตตา
แม่ นั่นของใคร
อันนั้นของพรเทพทำไมล่ะ
แม่ สีไม่เหมือนกัน
มึงนี่ตาดีเนาะ
ขอบคุณคุณแม่นะครับ
ให้แล้วให้แล้ว สีไม่เหมือนกัน
โชว์โชว์
กูเห็นแล้วละ กูไม่พูด เวรกรรมไอ้วอน
เวรกรรมอะไรพ่อ
เมียกูนี่กว่าจะรู้ไหม
ทำไมอ่ะ
ว่าจะได้เงินไปใช้เนี่ยเฮียต้องลำบากขนาดนี้ ได้ไปก็ไม่ได้ใช้เฮียเก็บหมด
เฮ้ยนั่นเขาบอกว่าให้พรพยนต์ลงไปรับข้างล่าง 2,000
ที่ไหน
บึงฉวาก
ไปพ่อ 2,000 บึงฉวาก
ให้กูไปอย่างเงี้ย
เออ
ให้หมื่นกูยังไปไม่ไหวเลย อมเทวอนไปที ไอ้วอนอย่า
อะไรอีกแล้ว
เพิ่ง
ทำไมอีกอะ
มึงดูซิว่ามีใครอีกป่ะ
ใครก็จะให้มึงอะ